สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะวันนี้ เราก็มานะครับ
ขายรถไปวางขายหมด
ส่งข้าวนะครับมา มาส่งข้าวนะครับมาลงสีข้าวเองนะครับวันนี้ นี่ครับรถก็ต่อคิวนะครับวัดความชื้นนะครับ อ่า ก็เดี๋ยววัดความชื้นเสร็จปุ๊บเราก็จะไป รอช่างนะครับ ฝั่งโน้นนะ แล้วก็ เอาข้าวลงแล้วก็ชั่งใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู นะครับเขาทำกันยังไงนะครับ โอ้โหรถเยอะจริงๆนะครับ อ่านี่ราคาความชื้นนะครับ อ่ามีติดป้ายให้ดูนะครับราคาความชื้น ความชื้นเท่าไหร่ได้ราคาเท่าไหร่นะ นี่ครับ อ่านี่ครับ เสียบลงนะครับวัดความชื้นนะครับ นี่ครับความชื้นก็จะ อ่าตัวนี้เป็นเหล็กดูดนะครับดูดข้าวนะครับ ข้าวก็จะลงตามสายยาง ลงมาแล้วก็ลงใส่กระป๋องนะครับก็จะมีกระป๋องรองอยู่ข้างล่างนะครับ อ่าอยู่ไกลๆนะครับ นี่ครับโอ้โหรถต่อคิวกันมาเยอะเลยนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวมาดูตัววัดนะครับ
มันก็มาบางที มันก็มา
เนี่ยก็เดี๋ยวตัววัดมันก็จะลงมานะครับแล้วก็ดูดใส่ท่อออกแล้วก็ไปวัดความชื้นนะครับแล้วก็อ่านำรถไปชั่ง ไปชั่งตรงตรงนู้นนะครับ อ่า ก็มีขั้นตอนประมาณนี้นะครับสำหรับการมาขายข้าวนะครับก็ดูรถนะครับช่วงนี้รถก็ เยอะแยะมากมายกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็มาน้ำก็ขึ้นนะครับ อ่าก็เลยเกี่ยวหนีฝนกันมานะครับ อ่าก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ